โดยภายในงานมีพระมหาด็อกเตอร์สุธรรมสุรัตโน เปรียญธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พระอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย เป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศ เปิดเรียนบาลีนักธรรม สำนักศาสนศึกษา วัดพระธรรมกาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องปฏิบัติธรรมชั้นสอง ค่ายจองแชมป์ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีพระด็อกเตอร์อติคุณ ฐิตวโร ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม ฝ่ายวิชาการ ได้กล่าวรายงาน ก่อนที่ตัวแทนสามเณรจะได้ถวายพานดอกไม้ และพานธูปเทียนแพ นอกจากนี้ผู้แทนสามเณรยังได้กล่าวคำถวายตัวเป็นศิษย์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้มอบหนังสือเรียน บาลีนักธรรมและอุปกรณ์การเรียนแด่สามเณร พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาท เพื่อเป็นกำลังใจแด่คณะครูอาจารย์และสามเณรทุกรูป โดยในปีนี้สามเณรทุกรูปมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะศึกษาเพื่อสอบให้ผ่าน บูชาธรรมครบรอบ แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย และด้วยตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาพระปริยัติธรรม โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย โดยอุปถัมภ์ของหลวงพ่อธรรมชโยและหลวงพ่อทัตตชีโว ได้จัดให้มีการศึกษาพระปริยัติธรรมทั้งสองแผนกคือ นักธรรมและภาษาบาลี มาเป็นระยะเวลาถึง สามสิบหก ปีแล้ว ได้ผลิตศาสนทายาทผู้มีความรู้ความสามารถไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก มีผู้ที่จบปริญญาธรรม เก้า ประโยคทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง รูป บาลีศึกษา เก้า ประโยค เก้า ท่าน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย ได้มีสามเณรสมัครเรียนนักธรรมบาลีตั้งแต่ประโยค หนึ่ง สอง ถึง ถึงประโยคเปรียญธรรม เก้า แบ่งตามระดับชั้นดังนี้ แผนกธรรม นักธรรมชั้นตรี จำนวน สองร้อยสิบ รูป นักธรรมชั้นโท จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง รูป นักธรรมชั้นเอก จำนวน หกสิบห้า รูป รวมทั้งสิ้นจำนวน สามร้อยแปดสิบเจ็ด รูป สำหรับแผนกบาลี ชั้นประโยค หนึ่ง สอง จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง รูป ชั้นประโยคเปรียญธรรม สาม จำนวน สามสิบเก้า รูป ชั้นประโยคเปรียญธรรม สี่ จำนวน สามสิบสาม รูป ชั้นประโยคเปรียญธรรม ห้า จำนวน สามสิบห้า รูป ชั้นเปรียญธรรม หก จำนวน เก้า รูป ชั้นเปรียญธรรม เจ็ด จำนวน แปด รูป ชั้นเปรียญธรรม แปด จำนวน สอง รูป และชั้นเปรียญธรรม เก้า จำนวน หนึ่ง รูป รวมทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยแปดสิบ รูปค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายยังได้จัดการเรียนการสอน วิชาพื้นฐานและภาษาต่างประเทศ เช่น วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาจีน เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ ความสามารถพัฒนาตนเอง รองรับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายในอนาคตค่ะ
สามเณรใหม่ในปีนี้ มีจำนวนมากกว่าทุกปี
ครบหรือยัง
ซึ่งปีนี้เนี่ยสามเณรให้ความสนใจ
โอเคครับ
กับการบวชเรียนมาก
พี่เดชส่งบุญช่วยเหลือเลย
สืบเนื่องจากการที่ หลวงพ่อได้มีดำริในการจัดโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟู
อ่ะ น้องสมณเณรนอกการหนึ่งสืบจบปหกรู้ครับ
พระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูป
ขอเสียงให้ตอบครับ
ทำให้หลังจากเสร็จสิ้นโครงการแล้วมีสามเณรที่สนใจ
ตอบจากห้องหรือยังครับ
อยากที่จะบวชเรียนต่อเนี่ยเป็นจำนวนมากซึ่ง
ตั้งใจฟังคำสั่งให้ดี
จำนวนนี้ก็เป็นจำนวนที่มากกว่าทุกปีที่ผ่านมา
น้องสมณเณรรูปไหนจบนักธรรมชั้นเอกมาจากวัดอื่นแล้ว
ซึ่งเมื่อรวมกับ สามเณรที่อยู่ประจำ
นิมนต์ลุก
เราก็มีสามเณรวัดพระธรรมกายในปีนี้จำนวนกว่า
น้อง
ห้าร้อยรูป
ลุกเร็วๆอายุไม่ได้เยอะ
ซึ่งเป็นที่น่าปิติยินดีที่
เดินมาด้านหน้าเลยเร็ว
การศึกษานักธรรมบาลีในปีนี้ก็มีความตื่นตัว
วิ่งเลยครับมาเร็ว
มีความ
อยู่ตรงนี้
มุ่งมั่นตั้งใจที่จะศึกษาพระปริยัติธรรม
จบนักธรรมชั้นเอกมาจากวัดข้างนอกแล้วเร็วๆ
เพื่อ นำความสำเร็จ มาถวายแก่หลวงพ่อในโอกาสที่จะได้บูชาธรรม
ดอนเมืองใช่ไหม
แปดสิบ ปีในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ดูทหารเร็ว
พระอาจารย์ก็มีความปรารถนาที่ อยากจะให้สามเณรได้ตั้งใจ ที่จะบวชเรียน แล้วก็ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เลย
บรรยากาศของวันนี้ซึ่งเป็นวันปฐมนิเทศเปิดเรียนก็เป็นไปอย่างคึกคัก
นักธรรมตรีจากวัดข้างนอก ทุกคนรู้ครับ
สามเณร ก็ให้ความสนใจ
มาแถวนี้นะครับ
ตื่นตัวในการที่จะได้เตรียมตัว เพื่อจะ
มาแถวนี้ครับ
ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม
ไม่ใช่วัดข้างนอกครับหมายถึงว่าสอบ
ก็มีการจัด
โท
แนะนำ
สอบผ่านนักธรรมชั้นตรี
การเรียนการสอนของแต่ละหมวดวิชา
ที่อื่นแล้ว
ให้กับสามเณรได้ทราบ
นักธรรมชั้นตรีมาแถวนี้นักธรรมชั้นโทแถวโน้นเดี๋ยวไปผสมกัน
รวมถึงได้รับฟังโอวาทจากพระอาจารย์ใหญ่ คือพระมหาดรสุธรรมสุรัตโน
นักธรรมชั้นโท แถวนี้
ผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย
นักธรรมชั้นตรีจากวัดข้างนอกแถวนี้ครับ
ซึ่งท่านก็ ให้สามเณรได้
ใครจบตรีแล้ว
เกิด กำลังใจในการที่จะศึกษาภาษาบาลีเพื่อจะได้ยกชั้นทำให้สามเณรนั้นมีความคึกคักตั้งใจที่จะ
แถวนี้เดินมาเลยครับไม่ต้องกลัวหรอกพี่
ศึกษาภาษาบาลีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป